ไหน นี่ข้าวครับ เอา
หนัง
แซ่บอยู่บ่
ค่ะ
ข้าวครับ กินข้าวเช้า ตำบักถั่ว บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว อ่ะ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ทั้งกินทั้งเว้าแล้วบัดเนี่ย บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว ว่าจะกลับบ้านวันไหนครับ
วันนี้เหรอครับ
ตอนนี้ตอนแลงๆ ใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ สบายดีครับ
พ่อเขาว่ามันคน
ฮะ
พ่อเขาว่ามันจะคน
45 คน
คือว่าแหละ
บ่ ปิ้งไก่วันนี้กับวินโดว์
อ่ะ เดี๋ยวปีกเดียวน้องเลยโง่
หืม
เดี๋ยวปีกเดียวน้อง
ดีครับผม ดีครับ วินโดว์น่ารักมากๆ ค่ะ คนเก่ง น่ารักอยู่ปะ น่ารักอยู่มั้ย
น่ารัก
น่ารักหมดเลย คือแข็งคักเดี๋ยว แซ่บหลาย แต่กินเนี่ยมึงดูกินเป็นอยู่บ่ผักอันเนี้ย คือว่ากินเป็น
บ่เคยมักตำบักถั่ว
ฮะ บ่มักตำบักถั่ว เอาตำบักหุ่งบ่ <laughs> คือกินเป็นปะ หลานน้อยไปรับน้องครับ เพิ่นไปรับน้องครับ มื้อนี้ก็จะได้ไปส่งวินโดว์ยามแลง ให้เพิ่นอยู่เล่นซะก่อนครับ เพราะว่ามื้ออื่นโรงเรียนบ่
การบ้านก็ยังบ่เฮ็ดอยู่
หืม
การบ้านก็ยัง
การบ้านอิหยัง
การบ้าน
ครูเฮ็ดหยัง หืม
คลิปมา
คือบ่เฮ็ด
เรื่องประมาณ
เนี่ยครับผม กับไทยกินด้วยว่าซั่น มาครับ มากินแข่งกับวินโดว์เลยครับ กินหลายครับ การบ้านอีหยังก็หลายจ้ะ
15 สี่ละเนาะ 15
<coughs> อันนี้ไก่ซื้อมาครับ ไก่ซื้อมาครับ บ่ได้แม่นไก่อันนี้ครับ
กับข้าวก็ซื้อมา
แซ่บอยู่บ่โด เพิ่นถาม
แซ่บมาก มาก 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 มาก
ถูกใจเพิ่นครับ วินโดอายุกี่ปี
3 ปี โอ้
หืม
4 9 ปีค่ะ
สามอหย่าง เว้าหลาย
3 บวก 3
แซ่บบ่เนาะน้องแฮม น้องวินโด แซ่บครับ เบิ่ง กระดูกเต็มพื้นน่ะ ใส่ถุงเลย วินโด 9 ปีครับผม แม่นอยู่บ่ 9 ปีกี่วัน
9 ปี 10 วัน
มั่ว
เดือนหน้าก็เกิดแล้ว หนูก็เกิดเดือนหน้า เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในท้องแม่อยู่
แม่นบ่
เดือนหน้าก็เกิด
วินโดบ่ไป ผมเนี่ยเข้าใจว่าวินโดบ่ไปโรงเรียนบ่ มันหยุดครับ โรงเรียนเปิดวันอังคาร เขาจะหยุดบ่
วันศุกร์ก็หยุด
หืม หมาคือหยุดดีแท้เนี่ย
อาทิตย์ก่อนก็หยุด
หยุดดีโพด บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ กินข้าวซื่อๆ ครับ หยัง ฮะ
เอาหยัง
หาปีกบ่ มักปีกบ่ อิ่มได้บาดนี้โด ฮะ
กินซ้ำนี่อิ่ม
ไม่อิ่มตัวเนาะ ย่านบักโดบ่อิ่มเนาะ
ยังบ่ทันได้ครึ่งท้องอยู่เลย
หืม
ยังบ่ทันได้ครึ่งท้อง
ก็เคิ่งท้องอยู่ ไม่กินหลายเลยเนี่ย
เนี่ย
แฮมอิ่มเหรอ
บ่เชื่อ
หึ
บ่เชื่อ
เอาน้ำกินเนาะ มีน้ำอยู่บ่เนี่ย
บ่มี มีแต่น้ำแข็ง
เอา ก็บ่ใส่น้ำ
มันบ่มีน้ำใส่
เอา ข้างนอกพุ้นเด้ เดี๋ยวให้ไปเอาน้ำให้ เอา อุ้ย ถือไว้
ถือกล้อง
เว้าเป็นอยู่บ่
เล็บแดง นี่ นะ
อ่านออกอยู่บ่
ฮอด คิดฮอด ตอนบ่าย ไปอ่านกัน วินโดว์ทายมาก ฮะ ขออาทา วินโดว์ทานมาก เดี๋ยวอ้วนนะคะ คนเก่ง บ่อ้วนนะ บ่อ้วนดอก กินซ้ำนี่นึง
อ่านออกบ่
อ่านออก
อ่านว่าจังได๋
วินโดว์ทานมาก เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวอ้วนนะคะ คนเก่ง
ว่าจังได๋เกาะ
วินโดว์ทานมาก เดี๋ยวอ้วนนะคะ คนเก่ง
บ่ วินโดว์ทานมาก เดี๋ยวอ้วนนะคะ คนเก่ง บ่เหลือแล้วก็บอกเพิ่นไป
เหลือ
เหลือแล้วกินเก่งครับ ไลฟ์สดครั้งนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กินข้าวกับหลานครับ เพิ่นน่าจะจบอิหยังวะ จบอิหยังก็บ่รู้คือกันครับ จบอยู่ราชภัฏสารคาม
ไผล่ะ แฮมบ่
แฮมบ่จบ
แฮมบ่จบละหา
เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ คลิปนี้เอาก็อันนี้ก่อน ฮะ
ตำนี่
ตำนี่
มึงอ่ะ
กินหลายๆ มันจะอ้วน
อ้วนแล้ว